อันนี้เจ๋งนะมันมีขยับได้แค่แขนคอ อืม ลองดูสิมันมีแขนกับคอที่ขยับได้
โอเค
มือด้วยขยับได้ มือสิมือนี้ แล้วเราจะทำยังไงมันก็ทำได้
มานี่เนี่ย มันมีเล่นอยู่ ช่วยเอามาใส่ให้หน่อย
ได้ แล้วเอาหมายเอาคน
เอาเอาเอามาทีละตัว เร็ว โอ้ยมาทีละตัว
ก็ถือว่าที่ไม่เทียมตัวไง
เอาเลี้ยงให้วี่เล่นสิ เอาทับตัววี่เลย
โอเค จะว่าหนูมือ ของเล่นมารีที่ไม่ชอบนะเหมือน
แบ่งให้วี่เล่น
อืม โอเคให้ยืมก็ได้ โอ้ยช็อกเกอร์ ทำให้ อำเร็วๆก็ขอแล้ว